อัลฮัมดุลิลละฮ์วะศอลาตุวะสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมัลมาซีดาอัมมาบะอัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูซะนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโดยการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีด เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสาระประเด็นสำคัญในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านผู้ประพันธ์มีชื่อว่าท่านศาสตราจารย์ดร.อับดุลกอดิรบินมุฮัมมัดอัตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ท่านถือเป็นคณาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์และท่านก็ได้สอนตามมัสยิดต่างๆที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ ใน ขณะที่ท่านได้สอนในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ท่านก็ได้แจกหนังสือตำราเล่มนี้ให้กับนิสิตนักศึกษาผมเองก็ได้ รับหนังสือตำราของท่าน และเห็นว่าหนังสือตำราเล่มนี้ถือเป็นหนังสือตำราที่เป็นการเขาเรียกว่าปูพื้นฐานในการศึกษาในการไต่ระดับในเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้ อยากที่จะนำเรียน หนังสือตำราของท่านเพื่อที่จะเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของหลักความเชื่อ ในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้เกริ่นในเรื่องของคำปฏิญาณตนนั่นก็คือไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรเคารพสักการะเว้นแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราก็ได้นำเสนอองค์ประกอบหรือรุกล ของ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีอยู่2ประโยคด้วยกัน แล้วก็เราก็ได้นำเสนอ เงื่อนไขของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ โดยอธิบายประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องและแหล่งที่มาของเงื่อนไขต่างๆของชาวซะลัฟที่พวกเขาได้พูดถึงเงื่อนไขต่างๆดังนั้นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถือเป็น แม่กุญแจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพื่อที่จะไขสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น เมื่อมีกุญแจมันก็จะต้องมีอะไร เงื่อนของมันมันจะต้องมีฟันของมัน ฟันเปรียบเสมือนเงื่อนไขที่จะต้องอะไรที่จะต้องมีใครก็ตามที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดังนั้นเขาจะต้องอะไร รักษา เงื่อนไขของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จนกระทั่งเขาเสียชีวิต ในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ได้เกริ่น โดยสรุปนั่นก็คือเงื่อนไขมีอยู่8เงื่อนไขด้วยกันเงื่อนไขที่1นั่นก็คือความรู้เงื่อนไขที่2นั่นก็คือความมั่นใจความมั่นคงเงื่อนไขที่3นั่นก็คืออิคลาสความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์